สบายดีพี่น้อง วันนี้แม่หมอนไปตลาดมาก็ได้ของมาน้อมมาแนมเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งน้อยหนึ่งก็ให้พี่น้องเบิ่ง แม่ไปตลาดซื้อปิ้งหมู
สบายดีพี่น้อง
ซื้อปิ้งหมู 10,000 กีบ มากินแลง 40 บาทพี่น้อง แล้วก็ซื้อหน่อไม้ต้มนี่ก็ 20 บาท หน่อไม้ต้มหน่อไม้ไล่ให้เขาปอกให้เรียบร้อย 20 บาท 5,000 กีบ <laughs> แล้วก็ได้หมากถั่ว หมากถั่วไฮ่พี่น้อง หมากถั่วไฮ่เด้อนี่เด้อ หมากถั่วเขาปลูกอยู่ไฮ่สวนนะ
ถั่วเซียนนี่แซ่บเลย
สองมัดนี่
มันอยู่ตำ
สองมัด 5,000 กีบ สองอันนี่ 5,000 กีบ 20 บาทพี่น้อง ตำพอกิน อันนี้หั่นส้มปลา ปลาส้ม ซื้อปลาส้มเคิ่งโต เคิ่งโต 15,000 กีบ ปลาส้มพี่น้อง ก็ 50 บาทพี่น้อง มาปิ้ง มาปิ้งกิน ซื้อหนังเค็ม นี่มาสิมาตำ สิมาจี่กินกับตำหน่อไม้ส้ม สองอัน 15,000 กีบ 50 บาท สองอันนี่พี่น้อง 10 บาท แล้วก็มาได้อันหมกไก่ มาได้หมกไก่ หมก 5,000 กีบ สองหมก 10,000 พี่น้อง สองหมก 10,000 หมกปลา บ่แม่นหมกไก่ เว้าผิดเด้อพี่น้องเด้อ หมกปลา
พี่น้องใช่เลย
หมกปลาหนัง 10,000 กีบ กับแม่หมอนซื้อยำสลัด ยำสลัดนี่ก็ 40 บาทพี่น้อง 10,000 กีบเด้อ สิกินจักหน่อยนี่แหละ กินกับถั่วขิงเพิ่น
อยู่ไสล่ะ
แล้วก็ได้แตงโม ก็ได้หมากโมพี่น้อง ซื้อหมากโม หมากโมสามหน่วย ผ่าแล้วหน่วยหนึ่ง ตัวนี้ผ่าแล้ว
เห็นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ผ่าหน่วยหนึ่งแล้วนี่สิเตรียม
ของเขาใหญ่ๆ เห็นหมดแล้ว
สิเตรียมกิน สามหน่วย 10,000 กีบ 40 บาทพี่น้อง
โอ้
มา มา มากินแตงโมนำกัน แล้วก็มากินยำสลัดนำกัน อึ๊บ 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 ปิดก่อน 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 มา มาพี่น้อง มากินยำสลัดนำกันเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ ทางไกล ทางไกล ทางประเทศลาว ทางประเทศไทย ทางต่างประเทศ มามามา กินยำสลัดนำกันเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ สลีเอ้ย ยำสลัดนำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ แล้วก็เอื้อยพิน น้องเล็ก แล้วก็เพื่อนๆ นั่น หมดทุกคนนั่นแหละ วางต้น แล้วก็เพิ่นอันนางเป้ แล้วก็นางอีหยังอีกเป็นเพื่อนกันนะนะ มามา ลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคนมากินนำกันเด้อ มา ยำสลัดกินแตงโม ตุ๊กตาเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะลูกเอ้ย เป็นห่วงเด้อ นั่น คันว่าเบิ่งแม่อยู่กะ ตอนนี้เจ้ายังเว้าหยังบ่ได้เนาะ แม่เข้าใจ แม่เข้าใจลูกยังเว้าหยังบ่ได้ เข้มแข็งเด้อลูกเด้อ โอ้ย แม่ก็เป็นห่วงคือกันแหละเนาะ บ่หนาเลย คิดฮอดเด้อลูกเด้อ ตุ๊กตาเด้อ แม่เป็นห่วงลูกเด้อ เกิดนี่แหละเนาะ คนเฮามันบ่ฮู้ มื้อเจ็บมื้อเป็น บัดจะเจ็บจะเป็นแล้วมันก็บ่ได้ยาก ความเจ็บความเป็นก็แขนโคสะบัดย่าง ความตายก็แขนโคสะบัดย่าง แต่มันจะเจ็บก็จะเป็น มันก็เป็นเอาบาดเดียว บ่ฮู้มื้อเจ็บ บ่ฮู้มื้อตาย คนเฮาเป็นแนวนี้แหละ ขอนั่งแค่นี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ มา มา มากินนำกัน ยำสลัดเจ้าเดิม มันซื้อถุงเดียว ซื้อสองถุงก็กินบ่เบิดดอก ส่ำนี้ก็บ่เบิดดอก มา มากินกันเมิดทุกผู้ทุกคนเด้อ เอิ้นเมิดทุกคนเลยพี่น้อง ทั้งลูก ทั้งหลาน ทั้งพี่ ทั้งน้อง <laughs> เอิ้นชื่อกับ โอ้ย เอิ้นชื่อ เอิ้นแต่ผู้เอิ้นเนาะ ผู้เอิ้น ผู้เอิ้น <coughs> ก็คือว่าแล้วผู้บ่ฮู้ชื่อกับ จักมาเอิ้นเนาะ จักสิเอิ้นแนวใด กินผักกับวิตามินพี่น้องเอ้ย มันก็ผิวพรรณดี กินเนื้อก็บ่ดีดอก กินแบบนี้แหละ 4 โมงกว่า ยังแดดท่วมฟ้าพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน มันฮ้อนแท้ฮ้อนว่า เพิ่นว่าฮ้อน เอ้า แดดเดือน แดดออกพรรษาเนาะ พุ้นแหละเดือนหน้าพุ้นแหละมันจะสิหนาว เดือนนี้ยังฮ้อนอยู่ดอก เดือน 11 ยังฮ้อนอยู่ เดือน 12 พุ้นแหละมันสิหนาว หยังคือซึงจริง ซึงหยังลูก หึ คิดหยังคือซึง นี่ใช้นอนเสียกว่าอยู่นี่ ให้ไปเลย นั่นว่าคนดึงมาให้แม่นะ ไข่นี่ รัดอันนี้คักอยู่ รัดน้อย กินนี่แล้วก็แล้วเลยพี่น้อง ก็บ่ได้อยากข้าวแล้วมื้อแลงนะ อิ่มเนี่ยก็แล้วละ มื้อแลงก็บ่ได้กินละ แม่หมอนน่ะกินแบบนี้ได้ กินนี่นะก็แล้วไป กินแล้วก็คือแล้ว แล้วก็บ่ได้ล้ำอีก บ่ได้ว่า โอ้ย มื้อแลงสิอยากข้าวอีกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย กินเนี่ยก็คือแล้วเลย บ่กิน
ไปกับห้องคนเดียว
เดี๋ยว มันจะกินเลยพี่น้อง เออ บ่จักแนวสิลมพี่ลมน้อง <laughs> กินเลย จักแนวสิลมหยังเนาะ กินแล้วก็กินงกๆ ซื้อถุงเดียวพอดีกิน ซื้อสองถุงกินบ่เบิด เครื่องนี้นะ เอาไปจ้ะ
กินกะจักสิเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนบ่
เอาคลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องคิงยายหมอนนะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดตะไคร้ กดกระดิ่งให้ช่องน้องคิง ยายหมอนนะพี่น้องเด้อ <laughs> บ๊ายบาย